คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะ เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องโตเกียว รีเวนเจอร์ด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำเกี่ยวกับ tokyo revengers ตอนที่ สองร้อยยี่สิบเก้า นั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็แอบกระซิบบอกว่าตอนนี้เนี่ยสนุกมากๆนะครับถ้าใครพลาดเนี่ยถือว่าไม่หนุกแน่นอนนะครับสำหรับการติดตามเรื่องนี้งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอย้อนกลับไปในตอนที่สองร้อยยี่สิบแปดนิดนึงซึ่งในตอนที่สองร้อยยี่สิบแปดภาพโดยรวมก็คือจะเป็นการต่อสู้ของเซาแล้วก็วาคาสะเบงเคนะครับผมจนกระทั่งกลางๆเรื่องเนี่ยตัวของวาคาสะแล้วก็เบงเคเนี่ยได้พ่ายแพ้ให้กับเซานะครับผมจนทำให้ตัวของเซนจูซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งบามันเนี่ยต้องออกโรงนะครับผมในตอนที่สองร้อยยี่สิบแปดนั่นเองนะครับผมและเราเนี่ยก็ได้เห็นความเก่งของเซาแล้วด้วยว่าสามารถเอาชนะคู่หูสุดแกร่งของแบ็กดากอนรุ่นที่หนึ่งได้นะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าแข็งแกร่งมากๆงั้นเราก็ไปเริ่มที่ตอนสองร้อยยี่สิบเก้าซึ่งเปิดตอนมาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนนะครับผมของทั้งสามแก๊งไม่ว่าจะเป็นบามันคันโตมันจิไคหรือว่าจะเป็นตัวของโลคุฮาระทันไดเนี่ยก็ค่อยๆล่วงกันเป็นแถบๆนะครับผมจากระยะเวลาการต่อสู้ด้วยมันก็ทำให้เหนื่อยล้ากันนะครับแล้วก็ได้มีข้อความระบุไว้ว่า สู่ขั้นต่อไปของศึกใหญ่เซนจูปะทะเซานะครับและก็ตัวของไมกี้เผชิญหน้ากับคาคุโจนั่นเองนะครับผมและภาพเนี่ยก็ได้ตัดมานะครับผมที่ตัวของซันสุนั่นเองนะครับผมที่ในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีอาการบาดเจ็บนิดนึงนะครับผมหลังจากที่โดนตัวของลันไฮทานินะครับผมที่เขาเนี่ยใช้เหมือนกระบองเนี่ยตีเข้าไปที่แก้มของซันสุนั่นเองนะครับผมซึ่งในตอนที่ตีเนี่ยก็จะอยู่ในตอนที่สองร้อยยี่สิบหกนะครับผมที่ในตอนนั้นเนี่ยซันสุเขาได้เอาไม้เนี่ยไปตีใส่หัวคาคุโจใช่ไหมแล้วก็ลันเนี่ยมาช่วยเอาไว้นะครับผมซึ่งก็โดนเขาตีคืนนะครับตอนนี้ก็สภาพก็ไม่ค่อยสู้ดีนักซึ่งก็ยืนเผชิญหน้ากันอยู่และภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ตัวของคาคุโจที่ณตอนนี้เนี่ยมาถึงหน้าไมกี้แล้วนะครับที่เขาเนี่ยโค่นคนมาหลายคนมากๆซึ่งตัวของคาคุโจเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่าในที่สุดเนี่ยฉันก็มาถึงตัวนายจนได้นะไมกี้นะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านตัวของเขาโจเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าดูทุกอย่างอยู่ข้างสนามนั่นไม่สมเป็นนายเลยนะไมกี้และหลังจากนั้นนะครับตัวของไมกี้เนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับไปว่าฉันก็คิดว่าฉันเนี่ยจะนั่งดูการต่อสู้แบบสบายๆสักหน่อยนะแต่นายคือคาคุโจงั้นเหรอและหลังจากนั้นนะครับผมภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปทางคาคุโจที่เขาเนี่ยได้พูดต่อเลยนะครับว่า ฉันเนี่ยอยากจะสู้กับนายเนี่ยมานานแล้วไมกี้ และต่อมานะครับผมเขาเนี่ยก็ได้ยืนเผชิญหน้ากัน ซึ่งฉากเนี่ยมันก็จบลงแค่นี้นะครับผมไมกี้เนี่ยก็ไม่ได้เผชิญหน้ากับคาคุโจแบบว่ามีการต่อสู้ออกมาให้เราได้เห็น และฉากเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปทางเซานะครับแล้วก็ตัวของเซนจูที่ตอนนี้เนี่ยก็ยืนเผชิญหน้ากันอยู่นะครับผมทางด้านทาเคโอมิเองที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยก็พยายามที่จะพูดออกมานะครับว่าหยุดนะเซนจูยังเร็วเกินไปที่นายเนี่ยจะโค่นเซานะครับผมตรงนี้เนี่ยก็คือตัวของทาเคโอมิเนี่ยเขาเตือนเซนจูนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าเซนจูเนี่ยเขาจะไม่ค่อยฟังนะครับผมส่วนทางด้านเซาเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่ายังคงคลั่งไคล้กับการที่อยากจะต่อสู้อยู่ และตัวของทาเคโอมิเนี่ยก็เลยได้พูดต่อนะครับว่าพวกเราสามคนเนี่ยสามารถจัดการกับการต่อสู้นี้ได้นะครับผมซึ่งเขาจะหมายถึงว่าตัวเขานะครับแล้วก็วาคาสะเบงเคเนี่ยสามารถเอาเซาอยู่นะครับผมแต่เซนจูเนี่ยก็ได้ตะโกนออกมาว่าหุบปากทาเคโอมิฉันเนี่ยไม่เคยคิดว่าการต่อสู้เนี่ยจะมาถึงจุดจุดนี้แต่ณจุดนี้ ทำเพื่อบามันนะครับผมหลังจากที่เขาพูดอย่างนี้เสร็จเนี่ยเขาก็ได้ออกตัววิ่งไปซึ่งตอนวิ่งไปเนี่ยเซาก็ได้กางหมัดพร้อมที่จะต่อยแล้วนะครับผมและในจังหวะที่เซนจูกระโดดและจะเตะเซาเนี่ยเซาก็ได้ต่อยมานะครับผมแต่ดูเหมือนว่าน่าจะโดนเฉียดเฉียดนะครับทำให้เซนจูเนี่ยกระเด็นถอยออกมานะครับผมส่วนทางด้านทาเคโอมิแล้วก็ตัวของทาเคมิจิเนี่ยก็ได้พูดพร้อมกันเลยนะครับว่าเซนจูนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของทาเคโอมิเนี่ยเขาก็ได้เห็นนะครับผมว่าเซนจูเนี่ยถอยออกมาแต่เซนจูเนี่ยสามารถตั้งหลักได้นะครับไม่ใช่ว่าโดนต่อยแล้วจะล้มลงไปนอนนะครับผมก็คือเขากระเด็นออกมาแต่เขาก็สามารถที่จะพยุงตัวเองไหวนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีรอยแบบถากๆตรงแก้มนิดหน่อยนะครับผมมันเลยทำให้ทาเคโอมิเนี่ยพูดออกมาเลยนะครับว่าพอแล้วเซนจูเธอประเมินวากะและเบงเคเนี่ยต่ำเกินไปไม่มีทางที่เธอเนี่ยจะเอาชนะการต่อสู้ครั้งนี้ได้นะครับผมในทำนองนี้เนี่ยจะขออธิบายสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับว่าตัวของทาเคโอมิเนี่ยเขาพยายามที่จะบอกเซนจูว่าเออเซนจูเนี่ยคิดน้อยเกินนะหรือว่าอาจจะประเมินวากะกับเบงเคเนี่ยต่ำเกินไปนะครับว่าอ่าอาจจะคิดว่าวากะแล้วก็เบงเคเนี่ยไม่สามารถที่จะสู้กับเซาได้นะครับผมก็คือจะพูดในทำนองที่อยากจะให้ตัวของเซนจูเนี่ยหยุดได้แล้วนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของทาเคมิจิเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าคุณอาคาชิและหลังจากนั้นนะครับผมเขาก็เลยได้พูดต่อว่าคุณหมายถึงอะไรหรอครับและตัวของอาคาชิหรือว่าตัวของทาเคโอมิเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่าเซนจูเนี่ยเป็นหนึ่งในสามเทพได้เพราะว่าการสนับสนุนจากแบ็กดากอนรุ่นที่หนึ่งเซนจูคนเดียวเนี่ยเอาชนะไม่ได้หรอกและหลังจากนั้นนะครับผมตัวของทาเคมิจิเนี่ยก็ตกใจเป็นอย่างมากกับการที่ตัวของทาเคโอมิเนี่ยพูดออกมาแบบนี้นะครับผมมันจึงทำให้ทาเคมิจิเนี่ยพูดออกมาแบบเบาๆว่าแบบนี้
เซนจู
แย่แน่และหลังจากนั้นนะครับภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปที่ทาเคโอมิแล้วก็ตัวของเซานะครับทาเคโอมิเนี่ยได้พูดขึ้นมานะครับว่าฉันผิดไปแล้วเซนจูฉันสูญเสียความเยือกเย็นของฉันเธอไม่จำเป็นจะต้องทำแบบฉันหรอกนะออกมาจากที่นี่ในขณะที่เธอเนี่ยยังทำได้นะครับผมซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยทางด้านของเซาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะพูดนะครับผมในจังหวะที่เซนจูเนี่ยเขาวิ่งเข้าไปหาเซานะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ฟังที่ตัวของทาเคโอมิเนี่ยพูดเลยนะครับผมและหลังจากที่เซนจูวิ่งเข้าไปเนี่ยเซาก็กางหมัดเหมือนเดิมแล้วก็ได้มีการพูดว่า ตายซะเถอะบามันและหลังจากนั้นนะครับเซนจูเขาได้ลืมตาขึ้นมาเหมือนกับมีออร่าเลยนะครับผมแล้วก็ได้มีเหมือนแบบประกายแสงออกมาจากตาเขานะครับและเขาเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาเหมือนกับนึกในใจนะครับว่าตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่ฉันเริ่มหลีกเลี่ยงศักยภาพของฉันเองนะครับผมและหลังจากนั้นเซาก็ตกใจเป็นอย่างมากที่เซนจูเนี่ยปล่อยของออกมาได้ถึงขนาดนี้นะครับเซาเนี่ยต่อยออกไปด้วยความตกใจนะครับผมมันเลยทำให้เซนจูเนี่ยหลบการโจมตีนั้นได้แบบเฉียดฉิวนะครับและในจังหวะหลบนั้นเนี่ยทาเคโอมิเนี่ยถึงกับตกใจเลยนะครับว่าเอ๊ะหลบได้ยังไงนะครับผมแต่ตัวของเซนจูเนี่ยก็เลยได้เอามือเขาเนี่ยมาคว้าที่แขนของเซานะครับและหลังจากที่คว้าเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ได้ดันตัวเองขึ้นแล้วก็ถีบเข้าไปที่หน้าเซาหนึ่งทีนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยก็สะบัดขาเหมือนกับเตะย้อนขึ้นไปที่หน้าอีกหนึ่งครั้งนะครับมันก็เลยทำให้ทาเคมิจิเนี่ยงงเป็นอย่างมากในการต่อสู้ของเซนจูนะครับผมว่าจะแข็งแกร่งอะไรขนาดนี้และสุดท้ายของการโจมตีของเซนจูนะครับก็ได้มีการเอาขาของเขาเนี่ยม้วนลงมาเตะเข้าที่ตรงก้านคอของเซานะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งการโจมตีเพียงครั้งเดียวของเซนจูเนี่ยโจมตีได้ถึงสามครั้งเลยนะหมายถึงว่าบุกเข้าไปแค่ครั้งเดียวนะครับผมแต่โจมตีเซาได้ถึงสามครั้งเลยทีเดียวซึ่งนั่นมันก็ทำให้ภาพเนี่ยย้อนกลับไปในสมัยอดีตนะครับผมตัวของทาเคโอมิเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมานะครับว่าเงินคืออำนาจนะครับผมแต่เซนจูเนี่ยเขาได้นึกในใจว่าถูกต้องแล้วในตอนนั้นนั่นเองและหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มีการพูดออกมาของทาเคโอมิว่าคิดว่าความแข็งแกร่งของเธอเนี่ยมีค่าแค่ไหนกันนะเซนจูและหลังจากนั้นนะครับผมก็เป็นทางด้านเซนจูที่คิดว่าเขาเนี่ยตระหนักได้ดีว่าความสามารถของเขาเนี่ยจะทำให้ตัวของทาเคโอมิเนี่ยเดินไปในทางที่ผิดและหลังจากนั้นนะครับผมภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ปัจจุบันที่ณตอนนี้เนี่ยเซาลงไปนอนกองกับพื้นแล้วเรียบร้อยนะครับผมส่วนทางด้านเซนจูเนี่ยมีออร่าออกนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นออร่าแบบไหนนะครับแต่เหมือนกับซูเปอร์ไซย่าเลยก็ว่าได้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยทาเคมิจิเนี่ยก็ตกใจเป็นอย่างมากแล้วก็ได้มีการพูดออกมานะครับว่านั่นมันบ้าชัดๆเลยและหลังจากนั้นนะครับทาเคโอมิเนี่ยก็ตกใจกับฝีมือของเซนจูนะครับจนเซนจูเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่าทาเคโอมิและเขาก็ได้หันมาด้วยความโกรธนะครับแล้วเขาก็บอกว่าบอสของบามันเนี่ยคือฉัน พลังที่แท้จริงของเซนจูนะครับผมอันนี้ก็เป็นการระบุเอาไว้นะครับผมก่อนจบมังงะนั่นเอง ซึ่งมังงะในตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นพลังของเซนจูที่แบบปล่อยของออกมาจนเซาเองเนี่ยถึงกับร่วงเลยนะครับผมแต่ก็ยังดูถูกเซาไม่ได้นะเพราะว่าในตอนของวาคาสะเองเนี่ยเซาก็ร่วงไปแล้วทีหนึ่งใช่ไหมแต่มันก็ลุกขึ้นมาได้ไม่รู้ว่าความอึดของมันเนี่ยจะขนาดไหนนะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าศึกครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นยังไงหรือแปลผิดตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยแปลเองนะแล้วก็อยากจะติเตือนแนะนำตรงไหนเนี่ยสามารถทิ้งไว้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยและจะไปอ่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not.